ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิป จุดเตาค่ะ จุดเตาเผาถ่านนะคะ จากเมื่อวานนะคะ จากเมื่อวานที่เราปิด เราใส่ฟืนนะคะ ใส่ฟืนในเตาแล้วก็ปิดหน้าเตานะคะ เมื่อวานนี้ที่เจี๊ยบถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเป็นเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ พอจุดเตาค่ะ ใช้ฟืนไม่เยอะนะคะ ใช้ฟืนไม่เยอะค่ะ นะคะจุดเตาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนเช้าๆนะคะ จุดตอนเช้าๆค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ใช้ฟืนไม่เยอะค่ะ นะคะ ก่อที่จุดไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จุดไฟค่ะ เรา จุดไปเรื่อยๆนะคะ จนควันบ้าเนาะ มันขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่ใส่ท่อน้ำส้มเจ๊บจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะคะ ที่จริงก่อนหน้านี้คลิปหลายๆคลิปนะคะ ที่ได้ถ่ายไปแล้วเนาะเอามาให้ชมกันแล้วนะคะ แต่ก็เดี๋ยวครั้งนี้วันนี้ก็จะทำให้อีกค่ะ ถ่ายให้อีกนะคะ ก็ถ้าอุณหภูมิมันได้นะคะ ก็ประมาณ80 องศาเนาะแต่เราสังเกตจากควันบ้าได้นะคะควันบ้า ถ้าควันมันหนานะคะ หนาแล้วก็มันมีน้ำส้มเริ่มหยดขึ้นนะคะ น้ำส้มควันไม้เริ่มหยดก็เก็บได้เลยนะคะ น้ำส้มควันไม้นะคะ อันนี้เริ่มใส่แล้วนะคะ ใส่ฟืนค่ะ ไม้ในเตาเป็นไม้ที่เราตัดไว้แล้วนะคะ เป็นไม้ที่เราตัดไว้แล้ว ก็ค่อนข้างแห้งดีค่ะนะคะ อาจจะใช้เวลาไม่นาน นะคะ แล้วก็ไม้ไม่ใหญ่ด้วยนะคะ ไม้ไม่ใหญ่ด้วย เนี่ยค่ะก็ จุดนะคะ จุดใช้ฟืนนะคะ ไม่เยอะนะคะ ก็จุดไปเรื่อยๆค่ะ จุดไปเรื่อยๆ นะคะ ระยะเวลานะคะ ระยะเวลาป่อคาดว่า อันนี้น่าจะเร็วกว่า
เร็วน่าจะเร็วเพราะไม้มันไม่ใหญ่
วันเนี้ย ไม้ใบใหญ่เนาะไม้ใบใหญ่แล้วไม้แห้งมันก็
ไม่แห้งด้วย
ไม้แห้งแล้วก็ไม้ไม่ใหญ่นะคะ คาดว่าจะเร็วน่าจะสัก ปกติคือนะคะ10 ถึง 12 ชั่วโมง แต่วันนี้เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่8ถึง12นะคะ8ถึง12 เท่าที่เคยทำสถิติมานะคะ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะคะแถวๆนี้เวลานะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับไม้ค่ะ ขึ้นอยู่กับไม้แล้วก็ ขนาดของไม้แล้วก็ ความแห้งนะคะ ไม้แห้งไม้หมาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอาให้ที่ดีที่สุดอะค่ะนะคะถึงจะอุณหภูมินะคะอุณหภูมิที่เราจะเก็บน้ำส้มควันไม้ก็80องศา นะคะแล้วก็ดูจากถ้าเราชำนาญแล้วดูจากควันบ้าค่ะควันบ้าหนาแน่นก็คือมันก็จะเริ่มมีน้ำหยดก็คือเก็บได้เลยเพราะเราจะเก็บน้ำส้มควันไม้ทุกเตานะคะทุกครั้งนะคะของการจุด เตาถ่านจุดไฟเตาถ่านนะคะเผาถ่านนะคะเราก็จะเก็บน้ำส้มควันไม้เนาะน้ำส้มควันไม้นะคะเดี๋ยวเจ๊ค่อยพาไปดูที่เราเก็บไว้ขวดนะคะของเจ๊ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นขวด500 ml นะคะขวดนี้นะคะ500 ml ก็คือครึ่งลิตรนะคะครึ่งลิตร35 บาท นะคะลิตรหนึ่งก็คือใช้2ขวดนะคะแล้วก็6ขวดคือ200นะคะ12ขวดยังเป็นราคานี้อยู่ก็แบ่งปันกันไปใช้นะคะแบ่งปันกันไปใช้ ก็12ขวด375 บาทนะคะใครอยากได้ก็แจ้งเจ๊มาส่งได้ทั่วไทยนะคะทั่วประเทศไทยแต่ถ้าจะให้คุ้มที่สุดก็คือ12ขวดอะค่ะค่าส่งมันจะคุ้มเนาะเช็ค โทรมาถามก่อนได้นะคะแอดไลน์มาถามก่อนได้ว่าส่งแบบไหนถึงจะคุ้มนะคะส่งแบบไหนถึงจะคุ้มเนาะก็ ขนส่งน่าจะเป็นขนส่งเอกชนนะคะ12ขวดแฟตนะคะ แฟตเอ็กเพรสนะคะแฟตเอ็กเพรสก็คุ้มอยู่วันก่อนเจี๊ยบก็ส่งนะคะ12ขวดคุ้มนะคะคุ้มค่าส่งแต่จะเอากี่ขวดก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้คือ500 ml 1ขวดนะคะหรือครึ่งลิตรเนาะหรือครึ่งลิตรนะคะ หรือครึ่งลิตร ลองดูค่ะถ้าใครสนใจใครที่ทำเกษตรอินทรีย์เนาะหรือใช้กับงานในสวนในสวนนะคะไม่ใช้เคมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกกับสัตว์เลี้ยงนะคะเห็บหมัด สัตว์นะคะน้องหมาน้องแมวนะคะได้เลยใครอยากรู้วิธีใช้ที่มากกว่านี้ทักมาเนาะทักมาหรือแอดไลน์มาคุยกันนะคะเดี๋ยวเจี๊ยบอธิบายนะคะแต่ส่วนใหญ่พี่ๆน้องๆคนที่ทำเกษตรอินทรีย์รู้อยู่แล้วนะคะว่าใช้แบบไหนยังไงนะคะน้ำส้มควันไม้ ของเจี๊ยบเนี่ยนะคะเราจะเก็บไว้ให้อายุเกิน6เดือน3เดือน6เดือนขึ้นไปอยู่แล้วนะคะรับประกันในส่วนนี้ไม่มีปัญหาไม่ได้ว่าเผาวันนี้ใช้ได้เลยไม่ใช่นะคะเราจะรอให้มันตกตะกอนนะคะแล้วก็ได้อายุเวลานะคะ โอเคอันเนี้ยไฟนะคะพ่อเริ่ม แล้วค่ะเริ่มจุดแล้วค่ะเริ่มอันนี้ขึ้นเนาะ นะคะก็จะจุดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ รอจนกว่าอุณหภูมิได้นะคะควันบ้าขึ้นอย่างที่เจี๊ยบพูดนะคะ เนี่ยควันเริ่มท่อข้างหลังนะคะเริ่มหมุนออกนะคะควัน เห็นไหมคะ นี่ นะคะ เพราะข้างในเตามันก็จะมีพื้นที่เนาะให้ไฟนะคะความร้อนให้ความร้อนนำเข้าไปแล้วก็หมุน นะคะ เริ่มเห็นแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูถังน้ำส้มนะคะถังน้ำส้มเนาะที่พูดตะกี้ที่พูดให้ฟังตะกี้นะคะว่าอันนี้ค่ะคือเก็บทุกครั้งนะคะเก็บทุกครั้ง เนี่ยถังทุกถังเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันอายุเกิน 3-6 เดือนบางถังนี่คือเป็นปีนะคะ มันเป็นปีเพราะว่าคือ มันต้องเก็บให้ได้อายุให้ได้เวลาเนาะมันถึงจะเอาไปใช้ได้ดีเจ๊จะมีลูกค้าประจำที่ใช้ตลอดนะคะเกษตรอินทรีย์เนาะ นะคะที่พี่ๆน้องๆเขาใช้กันตลอดนะคะอย่างนี้นะคะเราก็จะเก็บค่ะ ไล่ไปนะคะ เนี่ยค่ะเก็บ เนี่ยค่ะเก็บนะคะอันใหม่ที่เผาใหม่ก็คือจะอยู่อีกโซนหนึ่งอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้คือพร้อมใช้นะคะพร้อมใช้เจี๊ยบก็จะกรองนะคะเอาพวกนี้มากรองก่อนนะคะให้ตกตะกอนแล้วนะคะก็ยังต้องมากรองทำเครื่องกรองนะคะกรองเสร็จปั๊บก็ถึงจะบรรจุในขวดอย่างที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะคะอย่างที่เจี๊ยบเอาให้ชมเมื่อกี้นะคะอีกรอบหนึ่ง นะคะในส่วนของน้ำส้มควันไม้อีกรอบหนึ่งแบบนี้นะคะคือในถังที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ต้องเอามากรองนะคะเอามากรองก่อนแล้วถึงจะได้เป็นขวดแบบนี้นะคะถึงจะได้เป็นขวดแบบนี้ นะคะถังที่อยู่ตรงนี้นะคะถังที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะแล้วก็เอามากรองก่อน นะคะเอามากรองก่อนเพื่อให้ได้ขวดแบบนี้นะคะบรรจุในขวดแบบนี้พร้อมใช้นะคะพร้อมใช้นะคะ500 ml ค่ะขวดนี้นะคะถ้าใครอยากได้นะคะใครอยากได้ก็ทักมาเนาะทักมา ตามเบอร์โทรเจี๊ยบเลยนะคะ0861958814นะคะทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ โอเคนะคะตอนนี้จุดแล้วเดี๋ยวรอตอนที่เก็บน้ำส้ม ควันไม้นะคะเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนาะเดี๋ยวจะถ่ายตอนเก็บน้ำส้มให้ดูอีกทีนะคะตอนนี้ แบบนี้เนาะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆจุดไฟไปเรื่อยๆเตาลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะเตาแบบนี้ของเรานะคะ ไปแล้วค่ะ ความร้อนหมุนอยู่ในเตาแล้วก็นู่นค่ะ ควัน ออกทางปล่องท่อข้างหลัง นะคะ น้ำส้มควันไม้ทักมานะคะทักมาได้เลยนะคะขวดหนึ่ง500 ml นะคะ แบบนี้นะคะขวดหนึ่ง500 ml ถ้าใครใช้เท่าไหร่แจ้งมานะคะส่งได้ทั่วประเทศค่ะ นะคะลองทักมาถามเรื่องค่าขนส่งนะคะค่าขนส่งก็จะเป็นบริษัทเอกชนที่เจี๊ยบส่งอยู่ก็จะเป็น Flash Express นะคะก็ให้คุ้มก็คือ12ขวด โอเคนะคะใครอยากได้ทักมานะคะตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้0861958814ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในตอนคลิปเก็บน้ำส้มนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ